วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานะครับกันชนหน้านะครับของรถ Honda นะชอบหลุดนะครับก็จะใช้หมุดล็อกนะครับสิบมิลของ Honda นะครับตัวอย่างนี้เลยนะฮะ
เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับตัวนี้นะสิบมิลนะครับใส่ตรงไหนบ้างนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะที่มันหายไปนะฮะอ่าตัวนี้นะครับอันกลางนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับหมุดวักคือประมาณนี้ซึ่งเราสามารถเอาใส่ได้นะครับโอเคอันนี้คือแกนมันนะครับใส่ไปก่อนนะแล้วก็มีหัวหมุดนะครับใส่ไปแล้วกดให้สุดนะครับล็อกแล้วนะฮะหนึ่งอันเป็นอะไหล่ทดแทนนะครับสำหรับอะไหล่นี้
สำหรับอะไหล่ทดแทนที่ใกล้เคียงกับอะไหล่ศูนย์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท่านใต้แล้วกันนะครับ
ใครที่กันชนหลุดนะครับสามารถทำได้วิธีนี้ง่ายๆนะครับ ชุดหนึ่งไม่แพงนะฮะได้ห้าสิบตัวเลยตัวนี้ใส่ยกไปนิดนึง เห็นไหมเป็นนิดนึงนะครับใส่ก่อน กันชนหลุดนะใส่ล็อกได้นะครับมีขายตามตะกร้านะครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะโอเคอันนี้อีกตัวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกันชนหลุดเราสามารถใส่นี้ได้นะฮะซึ่ง ถ้าของ Civic นะครับของ Civic เนี่ยเวลากันชนหลุดนะครับมันก็จะหลุดสามอันนี้นะครับสามอันล่างนะแต่ว่าถ้าอันบนหลุดด้วยนะครับก็ควรใส่อันบนด้วยนะครับ
สำหรับหมุดล็อกกันชนนี้นะครับสามารถล็อกพรมท้ายได้ด้วยนะครับขนาดเดียวกันนะคือขนาดสิบมิลใครที่ซื้อมาแล้วนะครับอยากต้องการที่จะเอามาล็อกกันชนด้านหน้านะครับหรือว่าใต้กันชนเนี่ยสามารถใช้งานได้ตัวเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับหนึ่งถุงจะมีห้าสิบชิ้นนะฮะราคารวมส่งแล้วก็ไม่ถึงร้อยนะครับสำหรับชุดนี้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมจะหาหมุดที่คล้ายกับศูนย์มากที่สุดนะครับให้คุณแล้วกันนะครับ